สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอาจารย์พันนภาสุภาธรธรรมนะคะ และอาจารย์นกศิตาค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งคลิปค่ะ เอาเราสวัสดีกันก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> อีกหนึ่งคลิปค่ะผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้หุงน้ำมันจันหอมต้องหอมด้วย
อีกหนึ่งคลิปนะคะ จันหอมค่ะ หอมค่ะเพราะว่าเรียนวิชานี้ไปแล้วสองรุ่น
ต้องหอมด้วยเพราะ ค่ะ ค่ะ
หอมฟุ้ง
ทำไมต้องหอม เพราะเราจะคุยกันในเรื่องของเสน่ห์
เป็นเรื่อง เสน่ห์ความเมตตา
เสน่ห์ก็ต้องสวยต้องหอม
ใช
ใช่ไหม่คะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลสายมูที่มากันตอนนี้คือณเมตตามหานิยม
ก็คือ นิยมทั้งหมดเลย
หมดเลย
นะคะก็คือ
นะคะ
ตั้งใจว่าจะสอนสายเมตตาสายเสน่ห์ให้ครบ แล้วก็ไปสายโชคลาภกันต่อนะคะ
ค่ะ นี่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยๆไปนะคะ
นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับบางท่านนะคะ บอกว่าเอ๊ะเอาไปทำอะไรยังไงนะคะ
นะ
มาเรียนมารู้มาศึกษาดู
มาเรียนใช่
นะคะว่าเอาไปใช้อะไร
เพราะว่าตัวนี้ ตัวนี้มันต่อยอดมาจากการลงหน้าหน้าทอง
ค่ะ
เพราะลงหน้าหน้าทองก็ต้องใช้น้ำมัน
แน่นอน
แน่นอนนะคะ แน่นอนนะคะ
<laughs> ต้องเอาน้ำมันลงก่อนถึงจะแปะทองได้นะคะ
แปะทองก่อนค่ะ ของของครูนกแปะทองก่อนค่ะ
<laughs> แปะก่อนใช่ไหม
ดันทองเข้าไปก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยลงน้ำมันค่ะ
อ๋อโอเคนะคะ อ่ะ ท่านผู้ชมสำหรับของแต่ละอาจารย์แต่ละท่าน
ค่ะ ค่ะ
จะมีเขาเรียกว่ากลเม็ดเคล็ดลับเทคนิคเฉพาะ
กลเม็ดเคล็ดลับเทคนิคเพาะใช่
นะเฉพาะเลยนะคะสำหรับของอาจารย์นกก็เป็นอีกหนึ่งใน
ใช่ หนึ่งเคล็ดลับตรงนั้นนะคะ
ใช่นะคะท่านผู้ชมมาเรียน
ว่าถ้าจะทำยังไง
อืม
อะไรแบบไหนนะคะ ก็จะมีเทคนิคบอกมีขั้นตอนบอกตั้งแต่ต้นไม่ต้องกังวลนะคะ
อืม ค่ะ
ว่าไม่มีความรู้อะไรเลยจะทำอย่างไรมานั่งเรียนนะคะ
ค่ะ
ครูนกจับมือทุกคน
ค่ะ
ลงจับมือทำนะคะ แล้วก็ให้ทำให้กับตัวเองนะคะทำให้กับตัวเองให้เกิดความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
ค่ะ อืม
อย่างการหุงน้ำมันก็เหมือนกัน
ค่ะ
ลงมือหมดเลยตั้งแต่การจุดเตา การเติมน้ำมัน
ค่ะ
การเขียนอักขระว่าอันไหนมาก่อน
อืม ค่ะ
อันไหนมาหลัง
อืม
เทียนยังไงวันนี้วันจันทร์วันอังคารวันพุธทำอย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บอกหมดนะคะ บอกทุกขั้นตอนนะคะ ไม่ไม่มีกักนะ ก็คือเรียนไปแล้วใช้ได้ตลอดชีพตลอดกาลนะคะแล้วก็ไม่มีทิ้งลูกศิษย์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใครที่ติดขัดปัญหาไปแล้วไปประกอบอาชีพเอาติดขัดตรงนี้เป็นอย่างไรทำไมทำไม่ได้
อืม อืม
โทรมาหรือว่าเข้าไปในไลน์กลุ่มลูกศิษย์นะคะ ไปสอบถาม ถ้าเกิดคุณนกไม่มีเวลาตอบ
ค่ะ
รุ่นพี่ก็จะมาตอบให้
โอ้โห ท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมเรามีรุ่นพี่ไปแล้ว
มีรุ่นพี่ไปแล้ว
นะคะประสบความสำเร็จไปแล้วท่านผู้ชม
ไปแล้ว
อย่าเชื่ออย่างงมงายพิสูจน์ได้เท่านั้นนะคะอ่ะสำหรับวิชาดีๆ
นะคะใช่ค่ะ
ศาสตร์ที่มาในเรื่องของบางท่านอาจจะบอกว่าศาสตร์ใสๆ คือมันมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะ
อ่าก็ทุกอย่างพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนะคะ
แต่ต้องพิสูจน์ นะคะพิสูจน์ หนูอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าสำคัญในเรื่องของพวกนี้
อะฮะ
ในเรื่องของการที่ไหว้ครูบาอาจารย์อย่างถูกต้อง
ใช่ ใช่
รักสัจจะอย่างถูกต้องนะคะกฎกติกามารยาทข้อห้าม
ถูกต้องใช่ค่ะ การมารยาทอย่าง ข้อห้ามอย่างถูกต้อง
เราต้องปฏิบัติ
นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครพลาด รับไปแล้วเกิดพลาดพลั้งโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว
อืม อืม
ไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะ
โทรกลับมาหา ครูแก้ให้
ค่ะ
ครูจัดการให้แต่เงื่อนไขคือจะต้องไม่ผิดซ้ำผิดซาก
ค่ะ ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ผิดซ้ำผิดซาก ก็มีบทกันไปตามระเบียบนะคะ
นะคะ ค่ะ เออจริงๆนะท่านผู้ชมค่ะ ของแบบนี้มันมีเสื่อม
มีเสื่อมมีเสื่อม
มีเสื่อมนะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็ถ้าเราทำผิดทำพลาดหรือทำอะไรไปเนี่ยทำในสิ่งไม่ดีมันก็จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไข
มีเสื่อม อืม ใช่ค่ะ
นะคะ เออ อันนี้สำคัญนะ
นะคะ
สติมาปัญญาเกิดในเรื่องของการเรียนวิชาเหล่านี้
เกิด เรียนนี้ ใช่ค่ะ ก็คือใจ
โอ้
ใจเราต้องนิ่ง
มัน
อาใจเราต้องตั้งมั่นอา
นะคะ ก่อนที่ท่านจะสำเร็จได้ท่านต้องศรัทธาตัวเราเองก่อน
ถูกต้องค่ะค่ะ
สำคัญนะสายทางด้านเนี้ยคือมันสำคัญ
ต้องเชื่อมั่นในตัวเรานะคะ
ใช
เชื่อมั่น่ในตัวเรา เชื่อมั่นในตัวครูบาอาจารย์
ค่ะ
แล้วทุกอย่างมันก็จะไปอย่างประสิท มี มีประสิทธิภาพนะคะ
ค่ะ สำคัญหนูอยากจะบอกว่าพิสูจน์นะคะศรัทธาและพิสูจน์มันเมื่อเราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรา
พิสูจน์ใช่ค่ะ พิสูจน์มา
คนรอบข้างเห็นการเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนแปลงเขาก็จะมาถามเรา
นะคะ ใช่เขาก็จะศรัทธาเราเอง
ถูกต้องค่ะ
นะคะไม่ต้องไปโฆษณาเยอะ
ใช่ ๆ ใช่
ของดีเขามีไว้ใช้ท่านผู้ชมค่ะ
ใช่
มาเรียนมารู้เอาไปใช้กันนะอันนี้สำคัญเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจารย์ขา แล้วจริงๆนะ โบราณเนี่ยเขามีเคล็ดทุกจุด
ถูก
ผิดไม่ได้ ไอ้ต้องอันนี้ก่อน
ถูกต้อง
อันนั้นอย่าพึ่งนะ
ทีหลังใช่
อันนี้
อันนี้ อันนี้ไว้ก่อนนะ อันนี้อย่าพึ่งนะ
ค่ะ
วันนี้ห้ามเอานี่ลงนะ อะไรอย่างเงี้ยอา
อ่านะคะ อาจารย์มีบอกหมดนะ
มีบอกหมดค่ะ
เดี๋ยวบางท่านท่านผู้ชม โอ๊ยตายแล้วทำไมเยอะจังอะน่ากลัว
อา ไม่ ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวนะคะไม่มี
ค่ะ นะคะ ไม่ต้องกลัว
ไม่มีการหมกเม็ดว่า เอ่อ เรียนไปแล้วต้องติดเรื่องราวที่เป็นอาถรรพ์ตัวนะคะไม่มีนะคะก็ขออ่า
โอ้ หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจ
ขอให้คุณยก ขันไหว้ครูอย่างถูกต้องนะคะถึงเวลา
ค่ะ
หนึ่ง รอบปีคุณตำ
อืม
ทำตามที่ครูบอกนะคะ
ค่ะ
รับประกันความเป็นมงคลในชีวิตมีแน่นอน
ค่ะสำคัญนะคะสำคัญเลยคือเรื่องของครูบาอาจารย์
นะคะ สำคัญ สำคัญ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วิชามีครูวิชาศาสตร์นี้สายนี้มีครูท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนมากครูแรงนะคะ
ใช่ค่ะ
หนูไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยครูพักรักจำหรือไปเอ่อ
ใช่ค่ะ
ไปเปิดดูแล้วทำตาม
ใช่ค่ะ
นะคะ หรือไปซื้อหนังสือมาทำตาม
ใช่ค่ะ
อยากที่จะให้เรียนกับอาจารย์ผู้มีความรู้ความสามารถและความชำนาญจริงๆ
ใช่ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
กฎกติกามารยาทข้อห้ามมีถ้าผิดมันมีวิธีแก้
มี ใช่ มีวิธีแก
นะคะแต่ว่าถ้าเผื่อท่านศึกษาเองท่านอาจจะไม่ทราบในจุดตรงนี้นะคะแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้อง
้ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ อยากให้เรียนอย่างถูกต้องก็แล้วกันแล้วอาจารย์บอกเฮ้ยไม่ไม่ทิ้งอ่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งอ่ะ
ไม่ทิ้ง
หุงน้ำมันจันหอมอาจารย์ขา เปิดวันไหนคะ
ค่ะ เปิดวันที่ สิบแปดกันยานะคะ
ค่ะสิบแปดกันยา
สิบแปดกันยา
นะคะก็เรียนมาตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย
อ่า เรียนตั้งแต่ สิบ โมงนะคะ
ค่ะ
จนถึงประมาณบ่ายสามนอกจากว่า
บ่ายสาม
ใครที่มาเรียนแล้ว มานั่งเรียนแล้ว ถึงบ่ายสามแล้ว
ค่ะ
ยัง งงอยู่ยังอะไรอยู่ก็ปล่อยเวลาไหลไปจนกว่าลูกศิษย์จะเข้าใจนะคะ
อา ๆๆ อื
ถ้าเกิดใครที่เคยเรียนกับครูนกอยู่แล้วจะรู้ดีว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้มาฟิกอะไรแบบตายตัวนะ
ม ค่ะ ค่ะอา
จนกว่าคุณจะทำเป็นลงมือทำได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำคัญ
อ่า นี่สำคัญมีหลายสายเข้ามาหลังไมค์ว่าต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้าง
ค่ะ
เตรียมกายเตรียมใจให้พร้อม ทำจิตใจเบิกบาน เพราะเรากำลังมาเรียนสายเสน่ห์เมตตากันนะเออ
อืม นะเออ
อย่าหน้าบูดหน้าบึ้งมานะอาบน้ำให้พร้อมนะคะ
ค่ะ
กินข้าวให้อิ่มนะคะแล้วก็มาเรียนรู้กันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้สำคัญเนื่องจากว่าวิชาพวกนี้มันต้องใช้พลัง
ใช่
นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเผื่อว่าลบมาจิตใจติดลบมาแล้วมันก็ไม่ได้นะ
ติดลบมาใช่มามามันจะเหมือนเราต้องมาเคลียร์
ใช่
ต้องมาเคลียร์กันก่อนนะคะ
นะคะ เอาเป็นว่ากุศลมาก็แล้วกันยิ้มมามีความสุขมา
อ่ายิ้มมาอะไรมาแต่ไม่ต้องกังวลนะเกิดว่ามาแบบไม่เบิกบานใจ เดี๋ยวก่อนที่จะเรียนนะคะ ครูนกจะเริ่มขั้นตอนการปรับร่างกายก่อนนะคะ
ค่ะ แน่นอน <laughs> แน่นอน
นะคะ
ถ้าจะเรียนพวกนี้แน่นอนท่านผู้ชมค่ะ มารู้เถอะ
นะคะ
มารู้เถอะแล้วท่านผู้ชมจะรู้ว่า
มาเจออ่าโอเค
เฮ้ย มันมีอย่างนี้ได้เหรอ
ใช่
นะคะ เพราะว่าจริงๆ ถ้าทำอย่างถูกต้องตามหลักโบราณต้องแบบนี้นะ
แบบนี้ใช่ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ก่อนที่จะจากกันไป อาจารย์ขา มาเราไปหลายๆคลิปแล้ว ถ้าสำหรับท่านผู้ชมที่มาคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย
ค่ะ
อาจารย์ฝากเพจ ฝากเบอร์โทร ฝากผลงานฝากอะไร
อ่า
อยากฝากอะไรฝากเลยค่ะ
ค่ะ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจสิตาพยากรณ์นะคะ ไอ จี สิตาพยากรณ์ แล้วก็อ่า
ค่ะ
ไลน์กลุ่มนะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มกลุ่มของลูกศิษย์นะคะ แล้วก็ ไลน์แอดสิตาพยากรณ์นะคะ
อืม
อยากรู้ประวัติว่าเป็นใครมาจากไหนไปหาซื้อหนังสือประวัติได้ที่ ซี เอส Book นะคะ
นี่
อ่า ขอนิดนึง
ค่ะ
ติดหนึ่งในสิบคณาจารย์นะคะ
ค่ะเออ
อ่า
น่าสนใจ
แล้ว แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกสาม เก้าเก้าหกสาม ค่ะ
ค่ะ นะ อาจารย์นกเนี่ย ความรู้ความสามารถมากจริงๆ ท่านผู้ชมค่ะ นอกจากที่จะเป็น อ่า อาจารย์ที่มีความสามารถเรื่องของการ
การพยากรณ์
พยากรณ์ หลายศาสตร์ท่านผู้ชม หนึ่งในนั้นที่หนูจำอาจารย์ก็คือแม่นางขนนก <laughs> นะคะ
ใช่ คนนกไม่ใช่คนนกนะคะก็ก็ยังสอนอยู่นะยังสอนอยู่
ยังสอนอยู่ท่านผู้ชมอยากเรียนอะไรนะคะ สอบถามเข้ามาก็แล้วกัน
ได้ค่ะ
อาจารย์นกบอกว่าเดี๋ยวเปิดให้นะคะถ้าเผื่อท่านผู้ชมอยากเรียนจริงๆ
เปิดให้นะคะ
หนูแนะนำเลยนะคะ โอนเงินเข้ามาค่ะ เป็นการบีบบังคับว่าอาจารย์ต้องสอน
ค่ะ ได้ได้ได้
นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะจากกันนะคะ ขอประชาสัมพันธ์กันละกันว่า
ค่ะ ค่ะ
เรามีการเรียนการสอนกันในทุกๆวันนะคะแล้วก็อาจารย์ดรภิญโญคงเจริญเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็มาสอนใน เอ่อ ศาสตร์ของท่านด้วย คือโหราศาสตร์ไทย
ค่ะ โหราศาสตร์ไทย
ในช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงนะคะ
ค่ะ
ต่อเนื่องกันไปช่วงบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นท่านก็จะสอนฟรี
ฟรีค่ะ
ค่ะแต่ที่ท่านสอนช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ของท่านนะ
มีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่ะ
ก็คือเกี่ยวกับโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนี่แหละ
ค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจอยากที่จะเรียนกับท่านอาจารย์นะคะ ที่นี่ท่านอาจารย์ก็เปิดนะคะ สาขาบางขุนนนท์ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเรียนโหราศาสตร์ไทยฟรีบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ
แล้วของเราอ่ะมีอาจารย์ที่เข้ามานั่งพยากรณ์ทุกวันอาจารย์คะ
อ่าค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมอยากให้อาจารย์พยากรณ์ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นัดมาที่นี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะคะ อาจารย์ยินดีนะโทรสอบถามที่เบอร์อาจารย์
ยินดียินดีโทรสอบถามค่ะ
นะคะหรือโทรมาที่นี่ค่ะศูนย์
ค่ะ
สอง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า หนึ่ง สอง สอง ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว
ค่ะ
อยู่กันยาวๆ เราไม่เจอกันนาน
อยู่กันนานหนึ่งปีหนึ่งปีเป็นปี
นานเป็นปีท่านผู้ชมค่ะกลับมาอีกทีสายมูมาเลยนะคะนั่งแล้วก็ขนแขน
ค่ะ
stand up ค่ะ
อ้าว
ท่านผู้ชมมาพิสูจน์กับเราก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
อย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็น เพราะสิ่งที่คุณไม่เห็นมีอยู่จริงนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ